สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ อยู่กับผมช่องรถไถโซนบ้านนอกนะครับนี่ครับ มาดูรถคีบไทยประดิษฐ์นะครับนี่ครับคันนี้นี่ ไม่ธรรมดานะครับนี่ครับ อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับนี่ครับนี่ ไทยประดิษฐ์ของแท้นะพี่น้องนี่ครับ นี่น่าจะสิไอ ไปเรื่อยนะ โอ้สุดยอดเลยนะครับ นี่ครับรถยกไทยประดิษฐ์นะครับเจ้าของบอกว่าทำเองนะครับนี่ครับคันนี้มันจะเป็นรถ ไถคู่ตัวก็เป็นยันม่าครับน่าจะเป็นรุ่น34หรือเปล่านะครับเป็นรุ่นเก่านะครับ เป็นรถคีบไม้นะครับนี่ครับทำเองนะครับนี่ สวยครับ ระบบไฮดรอลิกนะครับ เป็นงาน ไว้ยกไม้นะครับ นี่ ครับ ทำแบบไม่เหมือนใครนะครับนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยนะครับนี่ มีแต่รอยดามเลยนะครับ นี่ ระบบไฮดรอลิก สองตัวนะครับนี่ครับ รถคีบไม้นะครับนี่ครับทำเองนะครับ โอ้ นี่เอาเศษเหล็กมาเชื่อมนะครับ <laughs> ใช้จนคุ้มแล้วเนาะลูกพี่ นะครับ นี่เป็นยันม่านะครับคันนี้นะครับ สวยครับนี่ เป็นกระบอกไฮดรอลิกนะครับ ตัวเดียวครับคันนี้ ไทยประดิษฐ์ครับทำเองครับเจ้าของว่าทำเอง นะครับ ที่ยกหรือเปล่านะพี่น้อง มีอยู่3ระบบนะครับ โอ้มีรอกไว้ดึงด้วยนะพี่น้อง นี่ คันนี้ก็มีที่ยกไม้เหมือนกันนะครับนี่ครับลากไปแล้วครับ เป็นงานตัดไม้นะพี่น้องนี่ครับ นี่ ระบบโอ้มีรอก2ตัวเลยนะครับ ไว้ดึงหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะ นี่โอ้มีหลักด้วยครับไว้ถ่วงน้ำหนักหรือเปล่าครับกลัวมันลอยหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจนะครับ โอ้มีทั้ง นี่ครับมีเหล็กหลายอย่างมากเลยนะครับโอ้นี่ครับ เรียกว่าไทยประดิษฐ์ของแท้นะครับ นี่ครับ นี่คันนี้ก็มีนะครับนี่ ไว้ยกไม้นะครับ ไปแล้วครับ M 5000 นี่ไปแล้วครับ ให้ดูคันนี้ก่อนนะครับ ทำเองนะ เจ้าของว่าทำเองครับ นี่ไม่ธรรมดานะครับ ถึงจะเป็นรุ่นเก่าก็ยังเก๋าอยู่นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ สวยอยู่นะ ธรรมดาครับ ทำเองก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับ ไว้ใช้งานจริงนะครับ คันนี้นะ นี่ รถคีบไม้ฝีมือคนไทยนะครับ นี่ครับ ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะ นี่ครับ สวยครับ ครับ ยันม่ารุ่นเก่า นี่ครับ สวยงามอยู่นะ ก็มีระบบไฮดรอลิกอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ นี่ครับ บอกตัวเล็กนะครับ ไว้คีบอันนี้นะ นะครับ ระบบ R ระบบนี้นะครับ ไฮดรอลิกสามตัวครับ อันนี้ตัวหนึ่ง ตรงนี้ตัวหนึ่งครับ ก็มีเชื่อมดามด้วยนะครับ นี่ครับ ธรรมดานะครับ นี่ สำหรับคลิปนี้ผมขอลา FC ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องรถไถโซนบ้านนอกด้วยนะครับ ก็ฝากกดติดตามเพจรถไถโซนบ้านนอกด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ลาไปกับรถคีบไม้นี่ครับ สวัสดีครับ